สนับสนุนโดย ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า 60 ปี Bigen One Push ครีมเปลี่ยนสีผม สะดวกง่าย แค่กด ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา 2,4 ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 10 โมงตรงเจอกันในเก็บตกจากเนชั่นนะคะ ต้นสัปดาห์แล้วก็ต้นเดือนด้วยวันนี้นะคะ จันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เราสองคนเช่นเดิมนะคะ คุณสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ดิฉันอรรินทร์ยมกุลค่ะ
ก็เปิดมาในเดือนใหม่นะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศของเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดประเทศนะครับเรื่องของการคลายล็อกที่เคอร์ฟิวก็ยกเลิกกันไปแล้วแต่ยกเว้นในส่วนของ7จังหวัดนะ
อืม ใช่ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวก็คือเรื่องของการเปิดโรงเรียนด้วยเนี่ยแล้วก็เรื่องของความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ด้วย
เงินเงินทองทองไปคลิกรับสิทธิ์กันหรือยังคะ
ใช่ก็เข้ามา ใช่ต้องเข้าไปนะต้องกดยืนยันเงื่อนไขแล้วก็กดรับสิทธิ์ด้วยนะครับในส่วนของคนละครึ่งเฟส3แล้วก็คนละครึ่งเฟส3เนี่ยวันนี้มีเก็บตกด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับคนที่เขายังไม่ได้ลงทะเบียนเพราะว่ามันเป็นรอบเก็บตกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนไป28ล้านสิทธิ์แต่ปรากฏว่ามีการไปตรวจสอบข้อมูลอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้สิทธิ์เนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่อีกประมาณสักแสนกว่าสิทธิ์ก็เลยมีการเปิดอีกรอบนึงนะครับที่เป็นรอบเก็บตกในวันนี้ด้วยเช่นกันความเคลื่อนไหวมันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเปิดประเทศนี่แหละที่เราจับตาเราส่งทีมข่าวนะครับไปสำรวจตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูสักหน่อยว่าวันนี้เนี่ยวันแรก
ใช่ค่ะ อืม
คึกคักมากน้อยขนาดไหนขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองเนี่ยบ่นเลยนะครับเสียดายเปิดประเทศวันแรกไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะ
คือท่านอยากเห็นบรรยากาศแต่ว่าท่านต้องเดินทางไปร่วมประชุม
คือเราเชื่อว่าถ้าเกิดท่านอยู่เนี่ยท่านน่าจะไปรับนักท่องเที่ยวนะแต่ว่ามีภารกิจครับไปประชุมที่กลาสโกว์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประชุมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็เดินทางไปตั้งแต่เมื่อค่ำที่ผ่านมาเมื่อกลางคืนที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่าก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยท่านเองก็เปรยๆนะครับบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่ในการเปิดประเทศด้วยตัวท่านเองแต่ว่าก็กำชับนะครับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเตรียมความพร้อมแล้วก็รับผิดชอบผลงานรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนที่จะเดินทางไปที่กลาสโกว์นะครับบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมีความจำเป็นต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศเพราะว่ามีความสำคัญเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีความพร้อมครับในการร่วมมือลดภาวะโลกร้อนก๊าซเรือนกระจกโดยไทยเองก็มีแผนอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถจะชี้แจงได้ คิดว่าเป็นประเด็นสำคัญของโลกที่จำเป็นต้องไป และประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วด้วย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสภาวะแวดล้อม นายกยืนยันนะครับบอกว่าจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุด เพื่อชื่อเสียงของคนไทย ชื่อเสียงของประเทศไทย เราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เราต้องยอมรับซึ่งกันและกัน นอกจากนี้นะครับ นายกยังบอกว่าเสียดายครับ เสียดายที่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้